บีนะคะกลับมาที่สยามลอฟท์คลินิก
ค่ะเป็นครั้งที่2แล้วผมมาเป็นครั้งที่2แล้ว
รอบที่2แล้วค่ะ
ครั้งก่อนนะคะบีเคยดูดไขมันตรงขานอกไปแล้วนะคะ
ครั้งที่แล้วก็มาดูดหน้าท้องนะคะแล้วก็ขาค่ะเคยมาทำดูดต้นแขนแล้วประทับใจคุณหมอทำดีมากค่ะ
กลับมาดูดขาในเพิ่มค่ะ
วันนี้ดูดหน้าท้องแล้วก็เอวค่ะก็มาทำขาดูดขาใน
รู้สึกประทับใจกับผลที่ได้อะค่ะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาดูดอีกรอบนึงแต่เป็นดูดเหนียงกับคุณหมอหนึ่งท่านเดิม
ปกติเนี่ยเคยดูดไขมันที่อื่นมาแล้ว ความละเอียดของหมอไม่โอเคอะค่ะ ก็เลยมาดูดที่นี่ครั้งที่3แล้วก็หมอหนึ่งดูดค่อนข้างจะละเอียดแล้วก็เป็นกันเองนะคะ ประทับใจค่ะ